PPKrit เอาเพลงใหม่มาร้องในอีเวนต์เลยคราวเนี้ย
ครับผมก็เปิดตัวแบบอย่างยิ่งใหญ่กับนี่ละกัน OPPO Reno8 T 5G ครับผม
อ่าเออเออเออจริงๆแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ค่ะ
ก็ที่จริงดีใจครับผมก็ได้กลับมาร่วมงานกับทาง OPPO อีกรอบกับตัวเนี้ยครับ Reno 8 และที่จริงแบบอยู่ในครอบครัว OPPO ตั้งแต่ Reno 2 แล้วอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ว่าจะแบบกี่รุ่นกี่รุ่นก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแบบดีขึ้นดีขึ้นแบบทุกๆรุ่นเลยครับ
ค่ะแล้วมันพิเศษยังไงคะรุ่นนี้
ก็รุ่นนี้ก็เป็น The Portrait Expert นะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล้องหลัง 108 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่าย Portrait แบบคมชัดสวยทุกมุมมองครับ
ได้ข่าวว่า prop ก็แบบเห็นเลยไกลๆก็เห็น
เห็นเลย เห็นเลยแบบว่าไม่ว่าจะแบบ zoom in zoom out อะไรเห็นหมดครับ
อ่าอ่ะฝากหน่อยแล้วกันค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากกับ Oppo ด้วยนะครับผมกับทาง OPPO Reno8 T 5G The Portrait Expert ครับ
อ่าพูดถึงลังเลเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ลังเลคือแบบมันเปรี้ยงมันปร้างมาก
ลังเลก็จะสู่ 2 ล้านวิวแล้วครับผมก็ขอบคุณแฟนๆ แล้วกันที่ให้การ support แบบทุกๆ เพลงเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่แบบ I Do It How You Like It Fireboy จนมาถึงเพลงลังเลครับผมก็
ค่ะ
ดีใจมากๆที่แบบเหมือนเขาก็ให้การ support กันก็เป็นอีกแบบอีกแนวหนึ่งที่พี่ยังไม่เคยทำครับผม
จริงๆคือไม่ธรรมดาตรงที่ว่าได้เป็นเพลงแบบติดยอดวิวอันดับหนึ่งของ YouTube เลยนะปัจจุบันค่ะ
ครับผมก็ดีใจดีใจมากๆครับขอบคุณแฟนๆเนี่ยที่ไปช่วยกันปั่นวิวครับ
ค่ะ แล้วที่สำคัญคือ MV เนี้ยมันก็เป็นการดึงไมค์พิรัชต์ มามีผลงานในไทยครั้งแรก
ครับผม ครับ
ในรอบหลายปีเลยค่ะใครพูดยังไง
ครับ ก็พี่เบลแหละครับผมพี่เบลก็ได้พี่เบลมาทำมาช่วยในทำใน part เพลงให้ใช่ไหมครับพี่เบลก็แบบเหมือนไปชวนพี่ไมค์มาว่าแบบอยากมาเล่น MV น้องไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เขาไปคุยยังไงเหมือนกันก็ตกใจเหมือนกันที่พี่ไมค์ยอมมาเล่นครับผม
ค่ะทุกคนบอกว่าหน้าเหมือนกันมากหน้าเหมือนอยู่แล้ว
น้าเหมือนเหรอ
นอกจากพี่ต่อแล้วพี่ไมค์ด้วย
เป็นเนื้อคู่เหรอ
<chuckles> ร่วมกับพี่ไมค์เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกครับสนุกครับดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนเราก็ติดตามผลงานพี่ไมค์มาตั้งแต่แบบ Full House ตั้งแต่แบบเป็นก๊อปไมค์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูตลอดแบบไม่ว่าจะเป็นแบบเวทีแล้วแบบมีรองเท้าแบบมีล้ออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ดูมาตลอดครับผม
เออ
ก็ดีใจครับดีใจมากที่แบบเหมือนวันหนึ่งเราได้มาร่วมงานด้วยกันแล้วพอได้ร่วมงานกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าแบบตัวพี่ไมค์เขาก็น่ารักน่ารักจริงๆครับผมแล้วก็แบบ พี่ก็แบบแต่พี่เขาขี้เขินอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราเป็นคนแบบติดตามวงก๊อกไมค์มาก่อนไหม
ติดตามก็ติดตามติดตามหลายๆเพลงเลยครับ
เออ ตอนเด็กคือชอบใครมากกว่ากันระหว่างก๊อฟกับไมค์เนี่ย
ก็ต้องพี่ไมค์อยู่แล้ว
เออการันตีแล้ว ได้มาร่วมงานกับพี่ไมค์เนี่ยประสบการณ์เขามีแชร์อะไรให้เราด้วยไหมคะตอนแบบในกองอะไรอย่างเงี้ย
ก็เยอะนะครับผมเหมือนที่จริงพี่ไมค์เขามีประสบการณ์แบบด้านการทำงานวงการบันเทิงมาเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนพอได้ทำงานกับเขาแบบอย่างซีนโหนสลิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยเรานะเพราะว่าจริงๆแบบเหมือนตัวพี่เองเป็นครั้งแรกของพี่เหมือนกันที่แบบพี่ได้มาโหนสลิงอย่างเงี้ยครับผมเขาก็แบบเหมือนเขาเคยเล่นหนังหรือเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยที่แบบผ่านการโหนสลิงอะไรมาแล้วเขาก็แบบสอน
อืม
trick เราเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยลองแบบนี้ดูสิลองแบบนั้นดูสิอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออถือเป็นประสบการณ์หลายอย่างเลยนะโหนสลิงใหม่ด้วยเหรอรอบเนี้ย
โหนสลิงใหม่ด้วยเป็นครั้งแรกครับ
มีอะไรใหม่ๆใน MV นี้ด้วยไหมคะ
ก็จะเป็นเคมีใหม่ๆมั้งครับเพราะว่าปกติแบบเหมือนปกติเราก็จะแบบ
ค่ะ
เราก็จะมีคนที่มาเล่นด้วยอยู่แล้วพระเอก MV อยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่ไมค์ก็อาจจะเป็นเคมีใหม่ๆให้แบบแฟนๆได้เห็นกันด้วยครับ
เออ ค่ะในกอง MV เห็นว่าพี่ไมค์ว่าเราเนี่ยแกล้งเขาอะค่ะ
หนูไม่เคยแกล้งเขา
เล่าหน่อย moment ว่าแกล้งอะไรบ้าง
หนูไม่เคยแกล้งอะไรเขาเลยหนูก็เดินไปเล่นๆกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแบบ
เออ
อยากไอ้นี่มากกว่าครับผม ice breaking มากกว่าแบบเหมือนเราแบบเราก็อยากจะทำความรู้จักกับเขาสนิทกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลาเล่นกันจะได้แบบไม่เขินกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปรากฏเป็นการคู่จิ้นอีกแล้วไงแฟนๆก็
คู่จิ้นอีกแล้วเหรอ
แฟนๆก็แบบว่าชวนแบบเคมีมันดีดีค่ะคู่นี้
ก็ให้เขาบินกลับมาสิพี่ก็รอเล่นกับเขาอยู่เนี่ย
เออที่สำคัญเพลงนี้เนี่ยลังเลค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะพอ feedback มันออกไป4 วันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกพีมันรู้สึกหายเหนื่อยไหมคะ
ก็ที่จริงก็หายเหนื่อยนะครับเหมือนจริงๆกับโปรเจกต์เพลงทุกๆโปรเจกต์คือทางทีมแล้วก็ตัวพีเองตั้งใจทำกันมากๆครับผมเราทำการบ้านกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบแนวเพลงที่จะออกหรือว่าคนแต่งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆได้ครั้งนี้ก็ได้พี่แอมมาแต่งให้ด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็จริงๆแบบหายเหนื่อยเหมือนกันทีมก็
อืม
happy ครับผมกับ feedback ที่ได้รับมาแล้วก็จริงๆแบบพี่ว่าขอบคุณพี่ไมค์ด้วยละกันขอบคุณพี่ไมค์ก่อนเลยที่แบบเหมือนมาเล่น MV ครั้งนี้ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่าแบบแบบรู้สึกแบบ appreciate มากแล้วจริงๆแบบเรารู้สึกว่าแบบ เหมือนเราก็ เหมือนก็เป็นแบบความฝันวัยเด็กของเราอะไรอย่างเงี้ยได้แบบได้เล่นแบบ MV กับแบบ ศิลปินที่เราเคยชื่นชอบตอนเด็กๆด้วยครับ
เออมาถึงจุดนี้แล้วเนาะ ที่สำคัญคือแฟนๆก็เลยงงว่าหลัง MV ออกเนี่ยมันมี IG Story ที่แบบว่าเรากับพี่ไมค์อะเล่นแบบเหมือนกับสงครามกันเหรอ
ก็แบบมี repost กันอย่างเงี้ยแหละครับก็เหมือนแบบพอเรา
เออ
repost เขาเขา repost กลับอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าอ่ะก็สู้กลับสิอะไรอย่างเงี้ยเออก็เดี๋ยวรีกลับไปรีกลับไปรีกลับมาอย่างเงี้ยครับ
เออ แต่เหมือนกับว่าแบบ IG Story คู่บิลกินก็สู้ไม่ได้นะ <laughs> ปังกว่านะ
ก็บิวกินเขาแบบวันนั้นไปถ่ายงานด้วยกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกเขาว่าลง story ให้หน่อยได้ไหมโปรโมทเพลงให้หน่อยสิอย่างเงี้ย
อ่า
เขาบอกว่าก็ถ่ายเขาสิอะไรอย่างเงี้ย
คราวนี้เรา ค่ะมีเพลงเยอะมากเลยค่ะพีพีแต่ยังไม่มีเพลงเศร้าเมื่อไหร่จะออกเพลงเศร้า
เพลงเศร้าเหรอครับ
ใช่
ก็จริงๆก็เพลงจริงๆพี่ตั้งใจทำไว้5เพลงครับผมเป็นแบบมินิอัลบั้มครับตอนนี้ก็ปล่อยไป2เพลงแล้วภายใต้ PPKrit Entertainment ก็จะเป็น Fireboy แล้วก็ลังเลครับผมก็เดี๋ยวอีก3เพลงจะเป็นแนวไหนหรือเป็นยังไงจริงๆพี่ว่ามีแน่นอนครับผมเดี๋ยวก็จะเพราะว่าตั้งใจทำให้ทุกๆเพลงมันแตกต่างกันอยู่แล้วด้วยครับผมก็รอติดตามแล้วกันครับว่าเพลงต่อไปจะเป็นแนวไหนครับ
เรื่องการร้องแน่นอนว่าได้เรื่องการแสดงก็ได้เรื่องเต้นล่ะครับพีตอนนี้เรารู้สึกว่าเราพัฒนาไปแบบไกลขนาดไหนแล้ว
ก็พยายามพัฒนาอยู่แล้วกันครับผมเป็นคนแบบออก step ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อ่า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 
เราพูดได้อย่างเดียวเราแบบเต้นโยกย้ายอะไรไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราเต้นไม่ตรงจังหวะหรอ
ก็มีแบบคร่อมจังหวะบ้างเกินจังหวะบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แต่ว่าพยายามพัฒนาอยู่เพราะว่าจริงๆแบบเหมือนใน
มีแพลน
process ของ fan meeting ครั้งนี้ด้วยจริงๆก็มีกับการซ้อมร้องซ้อมเต้นที่เยอะพอสมควรเลย
อ่า อ่าแสดงว่าถ้าใครจะเห็นว่าพีพีเต้นหนักได้เนี่ยต้องเป็น fan meet ใช่ไหม
อย่าคาดหวังก็อย่าคาดหวังว่าหนักมากละกัน
แล้ว fan meet เป็นยังไงบ้างคะ
แต่จะพยายาม fan meet เหรอครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงซ้อมกันครับผมเรื่องโชว์เรื่อง การวางโชว์อะไรต่างๆก็วางกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ตอนนี้ก็ซ้อมกันครับผมแล้วก็แบบมีการแบบไปเจอกับ guest ที่เราเอาพามาในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยครับผมใน fan meeting ครั้งนี้ครับ
ค่ะ guest จะมีบิวกิ้นด้วยไหมคะหรือว่าต้องความลับอยู่
ก็ที่จริงบิวกิ้นเขาจะมาหรือเปล่า
เราชวนเขาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เราก็ชวนเขาไปแล้วบ้างเลยไม่รู้ว่าเขารับหรือยังอะไรเงี้ยเพราะช่วงนี้คิวเขาแน่นอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ นอกจากอีเวนท์ที่เราเห็นในไทยจริงๆคือเราก็ไปปารีสมาเหมือนกันเพิ่งกลับมาเนี่ยไปทำอะไรคะ
ก็ที่จริงไปที่ปารีสก็ได้ไปร่วมโชว์ไปดูโชว์ครับผมของทาง Celine ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ดีใจครับดีใจมากๆตั้งแต่เขาติดต่อมาอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็ที่จริงเราไปในฐานะ ลูกค้าคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนทางแบรนด์ก็ติดต่อมาหาพี่ว่าแบบน้องพี่สนใจไหมว่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราที่จริงเราค่อนข้างแน่นแหละครับผมแต่พอเป็นประสบการณ์ที่ดีซึ่งตัวพีเองพี่ก็รู้สึกว่าพีมีความชอบกับแบรนด์นี้อยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหมายความว่าเราก็มี passion กับสิ่งนี้อยู่แล้วเรารู้สึกว่าสักครั้งหนึ่งถ้าเขาชวนเราไปเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากไปทำตรงนี้ให้เต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบได้ร่วมไปดูโชว์ของทาง Celine
และเป็นวันเดียวกันกับพี่ลิซ่าไหมคะ
ใช่ครับจริงๆก็มันเป็นโชว์เดียวกันที่ไปดูเนี่ยแหละครับ
เจอมีการทักทายไหมคะที่นู่น
ก็เดินผ่านกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าทักเขาว่าไม่รู้ว่าเขายุ่งหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่ทางแบบผู้จัดการเราป้าบีอะไรเงี้ยก็ได้มานั่งกับเราด้วยแล้วเขาก็แบบตะโกนว่าแบบน้องลิซ่าขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ซึ่งแบบเหมือนเขารีบจริงๆเขาก็ตะโกนมาแล้วว่าแบบอุ๊ยเดี๋ยวขอโทษนะคะกำลังแบบว่า
เออ
ไปข้างหน้าแบบหนูต้องรีบไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตะโกนกลับมาอะไรเงี้ยก็น่ารักครับผม
แสดงว่าเขาก็เห็นหน้าเราปั๊บเขาจำได้เลย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าจริงๆจริงๆก็มีคนมาทักมาหลังบ้านเหมือนกันว่าแบบเหมือนก็มีพี่ๆทีมที่เขารู้จักกับทางทีมของลิซ่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ทักมาบอกว่าแบบเรากลับไปหรือยังเพราะว่าแบบเขาตอนนั้นเขารีบจริงๆเขาเลยไม่ได้มีโอกาสถ่ายด้วยอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าไม่เป็นไรครับฝากขอบคุณเขาด้วยอะไรเงี้ยที่แบบจำเราได้ด้วยครับ
เราถือว่าเป็นไอคอนสำหรับการแบบวงการแฟชั่นเลยรู้สึกกดดันไหมคะที่ทุกวันจะต้องแบบเป็นรันเวย์ค่ะ
ก็จริงๆก็ไม่รู้ว่าไปเรียกว่าเป็นไอคอนได้หรือเปล่าที่จริงเราก็แค่แบบรักการแต่งตัวอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมก็ทุกวันกดดันไหมหลังๆก็อาจจะแบบมีแบบ drop ๆลงมาบ้างเพราะว่าแบบเหมือนช่วงนี้ซ้อมเยอะ
เหนื่อย <laughs>
ซ้อมเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยหลังๆเสื้อออกจากบ้านก็แบบเสื้อยืดกางเกงวอร์มละ
เออ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เห็น
แต่ว่าก็แล้วแต่วันเนี่ยแหละครับที่แบบจริงๆถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าเราอยากสนุกขึ้นมาเราอยากแบบใส่ accessory ขึ้นมาก็แบบลุกขึ้นมาใส่อะไรเงี้ยพี่ว่ามันแล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์ของพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นไป go inter หลายรอบมากมีจริงๆมีงานแบบว่าเป็นงาน go inter ไหมคะงานแสดงงานอะไรแบบนี้กับร่วมกับต่างประเทศอะค่ะ
ที่จริงก็มีวางโปรเจกต์ไว้นะครับผมมีคนเสนอมาเหมือนกันแต่ว่าจริงๆตอนนี้เหมือนอยู่ในช่วง period ที่เราต้องเคลียร์งานตรงนี้ของเราให้เสร็จก่อนด้วยใน fan meeting ครั้งนี้ด้วยครับผมแล้วก็จริงๆแบบเหมือนรอ
อ๋อ
รอ process ที่กำลัง upcoming ขึ้นมาด้วยครับผมก็มีวางถ่ายไว้อยู่ครับ
เป็นประเทศอะไรคะที่ติดต่อเข้ามา
คือที่จริงเราก็มีหลายหลายๆประเทศนี่แหละครับผมก็แบบ
เพื่อนบ้านเรา
เพื่อนบ้าน
ฟิลิปปินส์จีน
เอเชียอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าไปนี่ต้องเตรียมความพร้อมยังไงครับพี่พีนอกจากเรื่องการเคลียร์งานแล้ว
ก็ที่จริงพี่ว่าที่จริงจริงๆก็อยากไปนะครับผมเหมือนแต่เราต้องเคลียร์ตารางให้ดีมีการแบบตารางการฝึกซ้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆแบบถ้ามีโอกาสได้ไปก็คิดว่าถ้าไปครั้งแรกก็อยากจะไปกับบิวกิ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็พยายามจะหาคิวกัน
อ่า
หาคิวให้มัน matching กันอยู่ครับผมเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีงานที่แบบรับกันไว้ด้วยครับก็
อ่า
ช่วงนี้แบบไทม์ไลน์มันค่อนข้างจะเหลื่อมๆกันนิดนึงครับ
อ่าโอเคสุดท้ายฝากงานเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมก็สุดท้ายนะครับฝาก Oppo Reno 7 เอ้ย OPPO Reno8 T 5G ด้วยนะครับผม The Portrait Expert นะครับแล้วก็ฝากเพลงลังเลด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่พีลุกขึ้นแบบ insert นิดนึงค่ะ
ได้ครับ
ลุกขึ้น insert นิดนึงนะ